ในส่วนระบบการต่อสู้ครับ มันก็มี auto มาให้เราใช้นะ เราก็สามารถเปลี่ยนตัวละครไปมาได้ ก็สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่channel ของ SEASON Studio นะครับ วันนี้เราอยู่ในเกม Gran saga ครับ ที่เพิ่งเปิดตัวในเซิร์ฟเวอร์เกาหลีวันนี้เป็นวันแรกเลยนะครับ โดยเกมนี้ต้องบอกว่ามีงานภาพกราฟิกที่ค่อนข้างสวยงามมากเลยครับ แต่ว่าอาจจะติดตรงที่ว่ามันไม่มีภาษาอังกฤษหรือว่าภาษาไทยนะครับ และที่สำคัญครับเกมนี้สามารถเล่นในคอมพิวเตอร์ พี ซี ได้ด้วยนะ แต่ว่า ทางนั้นทางนี้ครับ เราก็ต้องต่อ วี พี เอ็น ด้วยนะครับในการเล่น รวมถึงในเวอร์ชันโทรศัพท์มือถือนี้ด้วยนะครับ ที่จะต้องต่อ วี พี เอ็น เช่นกันนะครับ โอเค เดี๋ยวเราพาไปดู gameplay เบื้องต้นของตัวเกมนี้กันหน่อยละกัน แล้วก็พาไปดูรู้จักระบบของเกมนี้เบื้องต้นละกันครับ เพราะว่าอย่างที่บอกครับเกมนี้เพิ่งเปิดตัวผมก็ยังไม่ได้เล่นอะไรมากมายฮะ ระบบค่อนข้างเยอะมากๆครับสำหรับเกมนี้ ซึ่งมาทีแรกเนี่ยตัวละครของเราครับ มันจะสามารถเลือกได้ แล้วก็คล้ายๆกับว่าจะเป็นการจับทีมอะไรประมาณนี้ครับ ซึ่งมันก็จะมีอยู่มา สาม ตัวละครที่ผมเลือกมานะ ก็จะเป็นดาบเป็นเวท แล้วก็จะเป็นแส้นะครับ ในส่วนของตัวละครเนี่ยเราก็สามารถเลือกใส่ skill ต่างๆให้มันได้นะครับ แบบเช่นตัวนี้นี่ที่ผมเลือกใส่ ซึ่งตรงนี้เราก็สามารถเลือกติดตั้งการ์ดได้เลย ก็แล้วแต่ว่าเราจะใช้เป็นตัวละครตัวไหนนะครับ ส่วนอันนี้ก็จะเป็นตัวละครของฝั่งเรานะครับ ซึ่งตอนนี้ผมเซตไว้ทั้งหมด สาม ตัวนะ บอกเลยว่าชุดพวกนี้ครับ สวยอลังการเลย นี่ฮะ ตรงนี้ยิ่งเท่ครับ คล้ายกับเป็นแส้หรือเป็นกรงเล็บอะไรสักอย่างนะ ผมไม่มั่นใจนะครับตรงนี้ แล้วก็มีตรงนี้อีกครับ
늦장 부리는 건 질색이야.
แผนที่ค่อนข้างกว้างนะ แล้วก็ interface ต่างๆ ภายในเกมเนี่ยสวย แต่อาจจะอย่างที่บอกครับ คือติดตรงที่ว่ามันเป็นภาษาเกาหลีไง ส่วนเซิร์ฟเวอร์อื่นก็คงต้องรอต่อไปนะครับ ไม่รู้ว่าจะมีภาษาอื่นอัปเดตเข้ามาทีหลังหรือเปล่านะฮะ นี่ครับ แผนที่ค่อนข้างกว้างเลย ในส่วนระบบการต่อสู้ครับ มันก็มี auto มาให้เราใช้นะ เราก็สามารถเปลี่ยนตัวละครไปมาได้ แล้วก็จะมีระบบตารางธาตุนะครับ พวกนี้จะเป็นการแพ้ชนะทางกันนะครับ คล้ายๆกับว่าน้ำชนะไฟ ไฟชนะลม ลมชนะดินอะไรพวกนี้ แสงสว่างกับความมืดอะไรประมาณนี้ครับ ซึ่งก็ลองมาจัดกันดูแล้วกันตรงนี้ อ่า เดี๋ยวลองเปลี่ยนเป็น mage ให้ดูกันบ้างครับ mage เนี่ยค่อนข้าง สวยมากๆเลยฮะ สวยน่ารักเลยครับ กราฟิกไหลลื่นดีนะ แต่ว่าบอกเลยว่าเกมนี้เล่นในมือถือค่อนข้างกินสเปคมากๆพอสมควรเลยครับ พอนี้ผมปรับสุดแล้วก็ได้ลื่นๆแบบนี้ครับ แต่ว่าของผมใช้ Snapdragon แปดสี่ห้า แล้วก็ Ram ประมาณ หก จี ครับ เดี๋ยวผมเช็คอีกทีนึงว่าสเปคทั้งหมดมันใช้พื้นที่หน่วยความจำเท่าไหร่นะครับ พอเราเข้ามาด้านในตัวเมืองครับ เราก็เห็นว่างานภาพกราฟิกของเกมนี้ค่อนข้างแบบ สวยเวอร์วังอลังการเลยครับ แล้วก็จะมี เอ็น พี ซี ต่างๆภายในเมืองฮะ เราก็กดที่ น่าจะเป็นด้านล่างเนี่ยครับ กดแล้วมันก็จะวิ่งไปเลยว่า เอ็น พี ซี ต่างๆ มันอยู่ตรงไหนของมุมเมืองบ้าง อันนี้ก็น่าจะเป็น ตีบวกไอเทมอาวุธอะไรสักอย่างครับ เกมเป็นภาษาเกาหลีหมดเลยนะ แต่ว่าภาพบอกเลยว่าสวยจริงๆครับสำหรับเกมนี้ โอเค เดี๋ยวเราไปดูวิธีการดาวน์โหลดกันบ้างครับ ว่าจะต้องใช้อะไรบ้าง และจะต้องเตรียมอะไรกันบ้างนะครับ สิ่งที่เราจะต้องเตรียมนะครับ ก่อนจะเล่นเกมเนี่ย แน่นอนว่าเราต้องเช็คสเปคก่อนนะครับว่าเกมนี้พื้นที่ติดตั้งเท่าไหร่นะครับ ซึ่งตามที่ผมดาวน์โหลดมาตัวเกมนี้นะครับ ใช้พื้นที่ติดตั้งทั้งหมดประมาณเกือบเกือบแปดจิกนะครับ ซึ่งสเปคมือถือของผมที่ใช้ตอนนี้ก็จะเป็น Snapdragon แปดสี่ห้า นะครับ แล้วก็ Ram ทั้งหมด หก จิกนะฮะ ซึ่งถามว่าเล่นได้ไหมก็เล่นได้แต่ว่าเครื่องก็แอบร้อนนิดนึงนะฮะตรงนี้ ยังไงก็ลองเช็คสเปคของแต่ละคนดูแล้วกันนะครับ ว่าพื้นที่พอไหม Ram CPU ถึงหรือเปล่านะครับ หลังจากนั้นครับพอได้แล้วเราก็โหลดที่ตัวแอปพลิเคชัน Cool App นะครับสำหรับ Cool App พวกนี้เดี๋ยวผมจะแปะลิงก์เอาไว้ให้ที่ description ใต้คลิปนี้นะครับ ก็ไปดาวน์โหลดมาติดตั้งที่โทรศัพท์มือถือนะครับ พอเสร็จแล้วเนี่ยเราก็พิมพ์คำไปเลยครับว่าชื่อเกมนะ Gran saga ครับ G R A N นี่ครับเราก็พิมพ์ไปเลย Gran saga นะครับ เป็นตัวล่างนะครับ ไม่ใช่โค้ดเบต้านะ เป็นตัวนี้ครับ เสร็จแล้วเราก็กดดาวน์โหลดได้เลยครับ พอกดดาวน์โหลดติดตั้งมาที่โทรศัพท์มือถือของเราเรียบร้อยแล้วใช่ไหม ก็ไปโหลด วี พี เอ็น มาครับ ซึ่งของผมจะใช้ตอนนี้เป็น Korea วี พี เอ็น นะครับ แล้วแต่ใครเลยจะใช้เป็น Solo วี พี เอ็น หรือ วี พี เอ็น ตัวไหนก็ได้ครับ ที่มันต่อเข้ากับเซิร์ฟเวอร์ของเกาหลีได้นะครับ ซึ่งผมจะใช้ตัวนี้ค่อนข้างที่จะ ไม่หลุดนะ อาจจะมี lag ๆบ้างแล้วแต่วันแล้วแต่ช่วงนะครับ ก็กดเข้าไปฮะ พอกดเข้ามาที่แรกเนี่ยมันจะเป็นของเกาหลีเลย แล้วเราก็กดไอ้ปุ่มคล้ายๆปุ่ม play เนี่ยครับ กดเข้าไปฮะ ก็รอมันแป๊บหนึ่งครับ รอให้มันขึ้นว่า connect เรียบร้อย อันนี้ก็คือ connect เรียบร้อย เราก็กดย่อมา เสร็จแล้วก็กดเข้าเกมได้เลยครับ หลังจากเกมเราติดตั้งเสร็จเรียบร้อยก็เล่นได้เลยฮะ แค่นี้ครับ ยังไงก็หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์สำหรับคนที่อยากเล่นเกม Gran saga นะครับ ก็ลองกันดูแล้วกัน ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้กับ channel ของ SEASON Studio กันด้วยนะครับ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ